สวัสดีสมาชิกทุกท่าน วันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิก เรามาแลคู่เอกของสนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่ในวันที่ 30 นี้สมาชิก คู่นี้นะครับ เป็นการชนระหว่างโคลังสาดเจ้านำทรัพย์หรือว่าอาเธอร์ของน้องในท่างิ้วห้วยยอด ชนกับโคโหนดงามเพชรมงคลชัย หรือว่ามังกรหยกของพี่สนัย น้องมีตัง ค่ายโคซุปเปอร์โชคบางขัน งัวคู่นี้ชิงรางวัล 2 กิโลสมาชิก 2 กิโล เรามาฟังประวัติแบบย่อๆ ทั้งสองฝ่าย โคลังสาดเจ้านำทรัพย์หรือว่าอาเธอร์นี่ ตัวนี้ก็ว่าล่าสุดนี่ชนะหนองบัวมานะสมาชิก ชนประเภทฝีมือนะ ไม่ค่อยปะทะนะ ประเภทแทงผ่ากลางดี ทิ่มหน้าเจ็บนะสมาชิก สำหรับตัวนี้ สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัว เล่นได้ข้ามได้บังได้ ให้กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชน เรามาฟังประวัติของคู่ชนกันบ้างสมาชิก โคโหนดงามเพชรมงคลชัยหรือว่ามังกรหยกนี่ ก็ว่าเคยชนะมาแล้วสามสี่ครั้งนะ ล่าสุดชนะที่ทุ่งสงนะ ชนประเภทจุกควัดมัดต่อผ่ากลางนะ คาบคอเหนียวหนึบสมาชิก วันที่มันชนะนะ ติดตาเซียนมากๆ สมาชิก สำหรับงัวคู่นี้ดีเจอดี เก่งเจอเก่ง ใครจะอยู่ใครจะไป มีคำตอบ ณ สนามชนโคหนองบัวใหญ่ในวันที่ 30 นี้สมาชิก สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัวให้ติดตามข่าวสารได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชน ขอบคุณครับ